สวัสดีอีกรอบนะครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกไหมแนะนำตัวไหมต้นคลิปต้นคลิปรอบไหม
อีกรอบไหมรอบไหม
ไปพี่นัท
เรียกชิโน่
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
เป็นไงบ้างอาทิตย์หน้าจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายนะ
ว้าว
เราเป็นสารต้องตั้งของค่ายนะ
มีคำอื่นมากกว่าพร้อมไหม
โอ้
วันนี้เลย
ไม่พร้อม
ขึ้นเลย
พร้อมพร้อมครับ
อาจจะยังวันนี้
ไม่พวกเราพร้อม
ได้
ครับผม
แล้วพอเราซุ่มซ้อมกันอยู่เยอะอยู่ใช่หลังจากปีใหม่ได้หยุดพักผ่อนเยอะก็คือแบบแรงซ้อมก็คือเหลือเยอะเต็มที่มากๆใช่ อะไร
พร้อมมากเลยครับเลยพวกแบบ
ยังไม่ได้ถึง
ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับผมเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็น คอนค่ายที่ คนเยอะมาก แล้วก็มีศิลปินแบบเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่จะได้มีโอกาสแบบร่วมงานกับพี่ๆทุกคนเลย พวกเรา LYKN เองก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับที่จะได้เจอทุกคนอีกรอบในที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับผม
ครับ
ถึง3 วันกันเลยทีเดียวน้องพวกเรา
แต่คนเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับผมก็นอกจากใน part ของ LYKN เองก็คือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเต้นการร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะมีโชว์พิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆก็คือซ้อมนะครับแบบว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดให้ทุกคนแบบว่าไม่ผิดหวังที่แบบว่าได้มาเจอ
อ่า
LYKN ที่ Impact อีกรอบหนึ่ง
ครับครับผมใช่ครับ
ตอนต้นซ้อมมี featuring กับใครมาซ้อม
อะไรนะครับ
สมมติ
ถ้าสมมติถ้ามีนี่ว่าเสียดายต้องรอติดตามมันจริงเลยใช่ไหมน้องวิลเลียม
ใช่
อย่างคุณมีน่าจะมีทำโชว์กับใครไหม
ผมมี featuring ครับ
เฮ้ย
กับสี่คนอะไร
จริงป่ะ
ใช่
เอาก็แอบเห็นมีลงไปซ้อมวงกันมาแล้ว
ใช่อันนี้คนไม่รู้ว่าเราผมก็
ใช่ไหม
featuring กับสี่คน
ใช่
อ๋อพี่คนนี้
ใช่ ใช่ครับ
ได้
แล้วรูปที่ลงอ่ะซ้อมกีตาร์
แล้วรูปที่ลงอ่ะ
อะไรนะ
เอาไปกินข้าว
เออซ้อมวง
ไม่
กินข้าวกีตาร์ไปกินด้วยเหรอ
กินข้าวกัน
ไม่ใช่คือวันนั้นเดินผ่านพอดีสตู
อ่า
ใช่
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเจอคนรู้จักก็เดินไปแล้วสบายกีตาร์สักทีหนึ่งแล้วก็เดินออกแชทหนึ่งแล้วก็ออกไปกินข้าว
อ่า วันนั้นรู้จักใครบ้างคะวันนั้น
เจมีไนน์
ใครแล้วจำชื่อไม่ได้
เจมีไนน์
จำชื่อไม่ได้ด้วย
เจมเลยนะ
เจมีไนน์
จำไม่ได้
เจมีไนน์
เจมีไนน์ที่ไม่มีคุณตน
ณนนท์ เพิร์ธใช่ไหม
เขาจะไม่จำได้อ่ะ
เออจำได้
เอาทานข้าวด้วยกันไงใช่ไหม
ทานข้าวด้วยกันถามชื่อเมื่อกี้เลยอยากรู้ว่าชื่ออะไร
เมนูอะไร
เมนูอะไรอ่ะ
เมนไอ้นี่ไง
โทโร่ไงอะไรไม่ได้
อะไรไม่ใช่อาหารแมว
วันนั้นแมวมาด้วยพอดี
อะไรนะกีตา
แมวมาด้วย
ร์ผัดหมึกอะไรนะไม่มีอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ปลาหมึกด้วย
อ่ะยังไงนะ
ซ้อมยังไงมันเราหนักใจยังไง
โอ้ย
เพราะอันนี้มันเป็นคอนเสิร์ตค่ายเปิด
หนักใจไหมหนักใจครับเพราะว่า เออเราก็ คือเราอยู่กันห้าคนเนี่ยเยอะเนาะ
ใช่ใช่
เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าถ้าแบบต้องไปแบบ collab กับคนอื่นอะไรเงี้ย
สมมติจะมี
ใช่สมมติถ้ามีอะไรเงี้ยใช่ก็แบบว่าเราต้องแบบซ้อมยังไงบ้างเราต้องเรียนตรงไหนเพิ่มบ้างอะไรเงี้ยเราต้องฟื้นฟูอะไรบ้างบางอย่างใช่
เราทำได้ใช่ไหม
ก็ได้อยู่แล้วครับ อยู่ที่แบบว่าต้องเก่งมากน้อยแค่ไหน
อย่างเลโก้เราคิดว่าคำว่า collab รู้สึกยังไงบ้างครับนี้ดีกว่า
ตัว
กลัวใครกลัวคำถามกลัวอะไรลูก
เป็น Impact คำนี้ครับผมรู้สึกว่าการ collab เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า การที่จะมีวงหนึ่งวงได้เนี่ยมันต้องอาศัยการแบบเพ่งเล็งแล้วก็การแบบค้นหาเคมีเยอะมากเลยครับทุกคนก่อนจะมาเป็น LYKN ที่แบบเคมีเข้ากันได้รักกันได้ขนาดเนี้ย ยังวะรักกันเนาะรักกันมากขนาดเนี้ยครับผมคือก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยกับการที่เราต้องไปหาเคมีกับคนใหม่ๆเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่า ดีมากเลยที่ศิลปินทุกคนใน RISER คือมีความตั้งใจแล้วก็มีความเป็นแบบ star quality กันอยู่แล้วเลโก้ก็เลยรู้สึก admire กับสิ่งนี้มากๆเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ยินคำว่า collaboration ในที่จะเกิดขึ้นใน RISER Concert ครั้งนี้ด้วย
ใช่ ย้อนกลับไปคำว่า collab ที่ถามว่า collab กับใครก็มี ที่เหลือ 21 คนน่ะ
กลัว
หมายถึงมาตื่นเต้นมาถ้าจะต้องได้ collab สมมติ
ตื่นเต้นครับ
เพราะเมื่อกี้คำตอบไปเปิดมากไม่รู้เปิดไปไหนกลับมาปิดไม่ได้เลย
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผม ครับ
สมมติถ้าอยากให้เลือกสมมติเนี่ยสมมติ
พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว ไม่เลือก
ตาเป็นแมวเลยอ่ะตาเป็นแมวเราเลยอ่ะ
กลัวมาก
ก็ถ้าเลือกได้ก็อยากจะเวียนไปให้ครบทุกๆคนเลยครับผมใช่โอ้ไม่ได้
ว่างมาก
กลับบ้านแล้วแหละ
แต่มันไม่พอ
พวกเรา
วงยังไงบ้างความพร้อม
ก็พร้อมมากครับก็เหมือนแบบเหมือน เขาเรียกอะไรปลายมกราเรามาแบบเคาะสนิมเล็กน้อยเพราะเราไปแบบว่าไปเที่ยวพักผ่อนมาอะไรก็เรียกว่า
นัดเกี่ยวอะไรหง เกี่ยวอะไร
ไม่มันมีคนแอบมอง
เฮ้ยนั่นแหละครับก็ เรียกว่าเราทำอะไรเยอะมากเราก็มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูอย่างแน่นอน
เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของพี่หงยังไงบ้าง
พี่กง
พี่หง
ไม่ใหม่เหรอครับ ไม่ใหม่
พี่หงอะไรใหม่
เอาชุดใหม่ครับ
ๆมันมีอยู่แล้วแต่ชุดจำไม่ได้
นิ้วเพลงใหม่
อ๋อ
เพลงใหม่มีแล้วเดี๋ยวไปถามไปเอาโชว์ก่อน
โอ้พูดถึงไม่ได้ด้วยต้องรอ
รอด้วยเหรอ
อยากขายเพลงใหม่เยอะ
คนนั้นคำถามมากเลยคนถามเรื่องมาเนี่ย
ก็อาจจะมีโชว์ใหม่อาจจะมีแล้วกันไม่รู้มีหรือเปล่า
ๆเออ จนใกล้คนแล้วก็ยังอาจจะมีอยู่ฮะ
อาจจะมีอยู่แต่เราซ้อมไปแล้วเนอะ
ใช่
ไม่ได้ซ้อมเลยเลยครับ
มีสติ
เราซ้อมปะ
ก็ไม่ได้
รอดเลยคนกลางรอดแน่นอน
ก็รอดูแล้วกันครับรอดูแล้วกันเพราะว่าน่าตื่นเต้นมากๆเจอคนไม่ซ้ำหน้าเลยครับพี่ตึก
พี่นัทเราทำอะไรบ้างคอนเสิร์ต3 วัน
ทำหลายอย่างมากเลยครับผม คือเตรียมทั้งเตรียมร่างกายเตรียมโชว์ที่บอกโชว์ใหม่เยอะมากๆที่ทุกคนบอกมี collaboration ที่เกี่ยว
อ่า แล้วไงมันน่าสนใจตรงไหนทำไมคนถึงต้องมาดูเรา
มี collab ที่ผมชอบมากแต่พูดไม่ได้ตอนนี้
ยังไงจ๊ะ
เฮ้ย
มี collab ด้วย
อุ้ยกี่คนในโชว์นั้น
อุ้ยเยอะมากจริง
โอ้ย
RISER มีกี่คนนะ
26
21 21ไม่รวมเรา
เอาเป็นว่าเกือบ 20อ่ะ20กว่าเนาะ
เก่งเนาะ
21
ก็21อาจจะมีคนที่แบบ คนแบบไม่ซ้ำหน้ามา collab กันก็น่าติดตามมาก
แกงส้ม
แล้ว
แกงส้มหรือเปล่า
เขาทิ้งไมค์ไปแล้วครับ
ไม่แน่นะ
เฮ้ย
ไม่ได้เป็นเรื่องคุณกับผมก็ได้
อ้าว
ยังอยู่คุณคุณชอบเพลงนี้ เพลงในตำนาน
วิลเลียมกับตุ้ยโชว์เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยไม่ได้ว่างเข้าไปดูเลยเนาะ
อ้าว
<laughs> ผมหนีอยู่เนี่ย
วิลเลียมอยากพูด
อ๋อ
ไม่พูดเหรอ
ไม่ผมไงผมไม่ได้ว่างเข้าไปดูเลย
แต่ผมมาแอบไปดูให้
อ่า
เรียกว่า คือเด่นมาก
มันสุด
คือต่อให้คนมันเยอะขนาดไหนศิลปินเนี่ยพี่นัทเด่นแบบ outstanding ออกมาเลย
เจ้าตัวยังไม่รู้เลยเจ้าตัวอยู่หน้ากี่
ตัวไหม
รู้ตัวสิ
คือเขาเด่นมากเขาเด่นมากครับบอกว่าเหมือนแบบเขาไปเรียนมาเลยอ่านหนังสือทุกวันเพื่อจะขึ้นเป็น RISER คอนเสิร์ตเนี่ยใช่
ๆ Riser the first rise เลย
มีการติวด้วยเหรอ
ไปดูแบบสเกลเวทีอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไง
ใช่ ใช่ ต้องคำนวณเขาเรียนวิศวะด้วยไงครับ
ถึงขั้นนั้นแล้วเหรออะไรแค่
ใช
มัน่เลยต้องแบบเอาหมด
ระยะ
นาโนก็ต้องรู้
รับเงินสองจ็อบงงมาก
แล้วก็มีเวทีโชว์หนึ่งชอบมาก
ช่วงไหน
ตุ้ยทอล์กโชว์
ตุ้ยทอล์กโชว์
อะไรนะ
โชว์
อ่าเงียบเลย
มีใครปิดให้ไหมตรงเนี้ย
ตอนนี้เป็นคอนเสิร์ต LYKN นะไม่เป็นคอนเสิร์ต RISER แล้วเนี่ย
หรือไม่ต้องปิดแล้วปล่อยเลยนะ
ไม่มีศิลปินหลายคนมากๆครับน่าสน่ใจมาก
ใช
แล้วเราจะได้เห็นเพลงใหม่ที่จะปล่อยภายใน อีก5 วันป่ะ
11วันที่ 11ใช่
11
ปล่อยแล้วมัน
ปล่อยแล้วเนาะ
สิบสิบ
ยังไม่เปิด
สิบ
10
อานัดวัน
สิบ
เขาบอกชื่อเพลงมา
กี่วัน
อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วัน
วันที่ 10
นี่ติด
วันที่10
เอาเป็นว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่เราปล่อยว่าเฮ้ยเราจะมีเพลงใหม่ปล่อยใช
ชื่อเพลงว่า
่
โอ้ใช่
No way no way
ชื่อภาษาไทยว่า
No way
โลเล โลเยโมเม
โยเยโมเม
โยเยโมเมโลเลโอเอ
อ่ะไม่งั้นไม่ถามมันชื่อเพลงมาจากไหนคง
ไม่ทัน
เอาจริง
ชื่อเพลงภาษาไทยอ่ะ
ผมอยากรู้เหมือนกัน
อ้าว
แต่ว่ามันมีเป็นท่อนหนึ่งในเพลงแล้วกัน
อ่า
แล้วต่อฝึกดีๆนะครับก็ลิ้นพันได้เพื่อนผมลิ้นพันมาแล้ว
โอ้ ไม่ต้องบอกชื่อยังรู้เลยว่า
โอ้โห
ทำไม
ใครอ่ะ
มันร้องเร็วมากหรือว่าคำมันแบบ
มันยากมันยากครับผ้มด้วยความ
ต องให้น้องเลโก้ลองทำลอง
ไม่ต้อง เดี๋ยวก็ถือว่า spoil อีกแล้วก็ ไม่พอไม่มีเงินจ่ายค่าปรับแล้วครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็น no way เนี่ยแล้วมันจะให้ทุกคนไปลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับโมเมเกี่ยวอะไรกับโลเลเกี่ยวอะไรกับการโยเยโอ้ my god แค่พูดก็ขนลุกแล้วเนี่ย
หมายถึงคนรู้เพราะว่ากลัวหลุด
คือ collaboration ครับผมตัวก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกับเพลงนี้ด้วยปล่อยวันที่
10
10 กุมภาพันธ์นะครับผมแล้วก็11 กุมภาพันธ์วันเกิดเลโก้นะครับ มีคนเป็นลม
เอาสุดท้ายเลยก็เป็นไงหลังจากนี้คือเราจะ
อ๋อ acting พูด
อะไรนะ
อะไร
เล่นพูดเล่นครับผมก็มีการ
ไอติ้งอะไร
อย่าง ภาพล่าสุดครับผมก็มีการเข้าตึกไปขอขมาผู้ใหญ่ครับผมใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแผนไว้ว่าจะเตรียมอุปสมบทครับผมใช่ ก็ฝากทุกคนนะครับ
ตอนนี้เราเตรียม
เอาโหสิกรรมไม่ผมด้วย
เออคราวนี้เราเตรียมตัวยังไงบ้าง
อะไรนะ เตรียมตัวไงบ้างก็เรียกได้ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมก็ทุกวันนี้ก็มีทั้งท่องเนื้อเพลงจากในคอนเสิร์ตแล้วก็ต้องท่องบทสวดมนต์ที่จะต้องเตรียมบทสวดมนต์ด้วย
โอ้โห แล้วโอกาสหน้าเนี่ยโอกาสแบบสมมติว่าเราบวชเสร็จแล้วเราจะมี
ติดใจครับติดใจก็เดี๋ยวจะติดใจแล้วก็จะบวชทุกปีครับผม
ไม่ใช่แบบเราจะแต่งเพลงแบบเกี่ยวกับบทสวดไหม
อุกาสาวันจะมีพันเตอะไรมั้ย
แต่ว่า RISER คอนเสิร์ตน่าดูมาก
อาจจะยัง อ่า
จะตรวจอุกาสะ
ไม่
มารับพรกันได้
อ่า
งานปิดครับผม
ปิด
งานปิดเหมือนจะปิดตึกเลยตอนนี้ ครับผมก็รู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะไปครับผมใช่แต่ว่าก็น่าจะเป็นงานภายในครับผมด้วยความที่ขอความ ไม่อยากรบกวนทางวัดด้วยเพราะเป็นวัดต่างจังหวัด
ให้ฝากคอนเสิร์ตอะไรอีกทีเพราะว่ามีบัตรออนไลน์
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตแรกของ RISER นะครับ RISER The First Rise นะครับผมวันที่ 13 14 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับมีซื้อออนไลน์ได้นะครับ live streaming ที่ Thai Ticket Major นะครับก็ฝากทุกคนด้วยเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยนะครับสำหรับพวกเรา RISER นะครับก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูแน่นอนครับฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ
ต้องการแจ้ง
ยืนเรียงมองตรง โค้ชต้อง